กูขำตอนเรียนประถม เขามีเพื่อนกูคนเขาแผงอ่ะเหมือนเชงเงี้ยเขาชอบปีนเสาไอ้ <laughs> โรงอาหารเล่นกันต่อมาเป็นสี่เหลี่ยมนะแล้วเขาต่อมีคนพาลงเขาต่อตะปูให้แขวนป้ายอะไรอย่างเงี้ยนะ พาลงอาจารย์มาอาจารย์มาเขาลูดลงนะรวบ ไอ้เหี้ยแล้วมันเงียบนะแล้วบอกไอ้เจ๊กดูแม่งประตูเค้กดูนะแม่ง แดงเป็นลูกขนาดเนี้ย คือหนังฉีกอ่ะ ไอ้เหี้ยหนังตรงนั้นมาแม่ง ตะปูงัดหงายมาเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยสงสารก็สงสารแต่แม่งไม่กล้าพาไปเข้าห้องโรงพยาบาลมันนะที่นั่นน่ะ ไปนั่งจุกไปนั่งงอตั้งนานนี่กลับบ้านนะพากลับบ้านเลย
แดงแป๊ดเลย
โอ้มันถลอกเลย สวัสด หนังมันจะหลุดออกไปอ่ะ
หอกไหลหอกไหล มังกรกำลังบิน
ไอ้นี่ไอ้กระไดโรงเรียนนะพี่ชอบขึ้นแล้วก็ลูดลงมากางเกงแม่งตูดขาดอ่ะ <laughs> ลูดจากข้างบนลงมากระไดโรงเรียนไอ้ราวกระไดอ่ะ
หน่อไม้นะ
ราวไม้อ่ะพี่โอ้โหโคตรมันเลย
นี่ เฮ้ย อย่างนี้มันโค้งลงงี้ กูรู้มาเอ๊ะแล้วคน1 3 4 5ของกูสุดท้ายปั๊บอาจารย์มายืนรอถือไม้อยู่เลยเชี่ยผู้อื่นรอดหมดไอ้กูสุดท้ายไปดีไอ้เหี้ยลงมากลางคันเนี่ย